โอ้ เร็ว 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 โอ้ จารย์น้อย เร็ว
โอ้ รัวละเคยเนาะ
โอ้
จวด จวด
เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
จวด จวด แจ๋ว
แจ๋ว หมดตังค์แล้วแจ๋ว โอ้ นี่ครับ เสียงนิ่มๆ ไปเลยครับ ตั้งวาล์วใหม่ นี่ครับ นิ่มๆ ครับ นิ่มๆ ไปเลย เดี๋ยวลองทำงานแล้วก็เดี๋ยวจะปรับตั้งปั๊มโซล่าอีกทีหนึ่งครับผม เพราะตอนนี้ไม่รู้ว่ามันประหยัดแล้วหรือว่ามันกินกว่าเดิมครับ วันละ 2,500 ครับผม ที่ใส่ทำงานนะ ต่อวันครับ ZX200-1 ครับ ตอนนี้ก็ทำปั๊มโซล่ามาใหม่ เดี๋ยวจะลองดูครับ โอเค ดับได้ปกติครับผม จวดจวด จวดจวด ขาดบ่
ขาด ขาด ไอ้เหี้ยนะโทษที
เอาตัวไปเจีย น้ำมันขาดไปนิดนึงครับน่าจะประมาณสัก ครึ่งถังพอดีครับ ครึ่งถังน่าจะพอดี
เริ่มแห้งแล้ว ยังไม่แห้ง <laughs> เลือดซ้าย
สาย ใช้ไปก่อน
เจ็บก่อน
ยังไม่แตกใช้ไปก่อน
หมดไปหลายหมื่นอ่ะ ปั๊มโซล่า
เละไม่เหลือชิ้นดี ก็ นี่ครับ เป็นข้อควรระวังนะครับที่ ถังไม่สะอาดนะครับ จอการโอเคเฮ้ย
ไม่ทางไม่สะอาดแต่ก่อนมันเอามาเขาใส่กองโซล่าลูกเดียวไง
อ๋
ต่อตรงเลยเขาต่อตรงไปนู่นเลย
อ ต่อจากถังไปปั๊มแยกเลย
ไปนั่นเลยปั๊มแยกเลย มันไปเข้ากองนั่นเลยมัน
สมพอมันพัง แต่ก่อนตอนที่ยังไม่เก็บนะครับเขาเอาสายจากใต้ถังครับ เข้าไปไอ้ ตรงไปปั๊มโซล่าเลยครับเข้าตูดปั๊มแยกเลย ก็เลยพวกเศษฝุ่นเศษอะไรเศษน้ำเยอะครับก็เลยทำให้ ปั๊มโซล่ามีปัญหาพอเอามาใช้ ใช้ได้ประมาณยังไม่ถึงเดือนนะครับ เรียบร้อยเลย ทำไปดับ กาอากาศครับแล้วก็ สตาร์ท กว่าจะติดก็ต้องสตาร์ทสักพักหนึ่งถึงจะติด แล้วก็ตอนนี้ไม่ติดเลยครับน้ำมันไม่ขึ้นมาเลย เติมไฮดรอลิกเพิ่มครับ ครับอยู่ในขีดพอดีครับ กึ่งกลาง อีกนิดนึง ได้ครับอยู่ในระดับอยู่ครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยงานต่อเลยครับผมนะไม่รอครับ รถเสีย พอดีเป็นรถเช่าด้วยนะครับก็เลย ต้องทำให้ไว ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาครับ นะ ก็ลุยกันเมื่อคืนครับเมื่อคืนถอดออกไปถอด ปั๊มโซล่าแล้วก็ตอนเช้า วิ่งเข้าร้านเช็คปั๊มครับผมนะที่ร้านปั๊ม แต่6 โมงเช้าครับ ทำเสร็จก็ประมาณ10 โมง วิ่งมาใส่ก็ประมาณเที่ยงครับนี่ก็ ใส่เสร็จประมาณบ่าย 3 โมงครับ เสร็จประมาณบ่าย 3 โมงก็ ทำการ test ก็โอเคครับผมไม่มีโหลดไม่มีอะไร แต่อัตราการกินน้ำมันก็ต้องดูอีกทีครับว่าอัตราการกินน้ำมันจะกินเยอะหรือว่าจะกินน้อย ถ้ากินเยอะกว่าเดิมก็ถอยปั๊มโซล่าลงอีกครับผมนะเพราะรอบมันไม่ตกอยู่แล้วครับ ไม่ตกอยู่แล้ว ปรับให้มันเข้ากับหน้างานครับนะ เพราะรถมันไม่จำเป็นต้อง แรงมากครับ ใช้ยกตักดินเคลียริ่งนิดๆหน่อยๆครับไม่ได้แบบ ขุดบ่อขุด ไอใส่รถดำจนแบบต่อคิวกัน รถดำ 3-4 คันอะไรมาเนี่ย ก็งานไม่หนักครับ ก็จะดีกว่า เราตั้งให้มันประหยัดประหยัดแค่รถมันทำงานได้ไม่โหลดก็โอเคแล้วครับหน้างานแบบนี้ งานเช่า ยิ่ง save น้ำมันได้เท่าไหร่เรายิ่งมีกำไรมากเท่านั้นครับ ยิ่งเป็นตัว200ด้วยถ้าเรา save ให้ได้เหมือน120ก็ยิ่งดีเลยครับผม สบายเลยแจ๋วเลย แจ๋วยังแจ๋วยัง
เดี๋ยว
แจ๋ว <laughs> หมดไปหลายหมื่นแจ๋วเลยเนาะ เออ โอ้ยกาดเมื่อไหร่จะใส่อีกตัวหนึ่งเนี่ย กาดเนี่ย
ได้หรอ เดี๋ยว ต้องใส่แล้ว
ฮะ
เดี๋ยวต้องใส่แล้ว
เนาะ
ครับ
ช่วยได้เยอะเลย
จะได้เยอะครับ ทองอย่างดีเลย
สองก็ทำแล้ว
ฟิตเปี้ยครับไม่มีกระดิกไม่มีกระดิกข้างไม่มีกระดิกบน
ปิดเปี้ย
ฟิตเลยเอาฟิตเลย
เอาทีเดียวจบเลยเนาะ
ไม่มีกระดิก
อ๋อเธอการเลยวะเนี่ย เฮารถดำโม
ครับ
ជីដល់ 3 ทุ่มเนี่ย ធ្វើ OT ទៀត
จ่ายตังค์เนาะ <laughs> ซื้อบ้านนี่มันละจ่ายตังค์
โอ้ย ลำบากเตรง បើគេអោយតាងក៏ได้ ក៏ชั่วโมงก็ได้เนาะ OT ក៏ชั่วโมงตัวเนาะ สนอมอย่างเนาะ ก็เสร็จไปอีกงานครับนะ เสร็จไปอีกงาน ก็เสร็จจากนี้ก็ขึ้นขอนแก่นต่อครับ เสร็จจากนี้เดี๋ยวขึ้นขอนแก่นต่อ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะ ใครอยู่เขตขอนแก่น FC คนไหนที่ เฮ้ย เขมรพูดไทยย่อมพลาด FC คนไหนที่อยู่แถวขอนแก่นก็กิ้งก้างหรือว่าติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับผม เพราะพอดีจะขึ้นไปฝั่งนู้น ก็ถ้ามีโอกาสก็ได้แวะเข้าดูให้ครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ